Good Dairy Farm คุณภาพที่ใส่ใจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เราเชื่อว่าความใส่ใจในทุกขั้นตอน คือหัวใจของการสร้างสรรค์ชีสคุณภาพระดับพรีเมียม วัวสุขภาพดีคือจุดเริ่มต้น แม่วัวของเราถูกเลี้ยงด้วยความรัก และดูแลอย่างพิถีพิถันในฟาร์มมาตรฐาน เราเลือกใช้หญ้าสดและอาหารที่เหมาะสม เพื่อให้แม่วัวมีสุขภาพดี และผลิตน้ำนมคุณภาพสูง น้ำนมที่สดใหม่ ถูกนำเข้าสู่กระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านชีส ที่ลงมือทำด้วยความพิถีพิถันทุกขั้นตอน ชีสของเรามีรสชาติอร่อย เพราะผลิตมาจากน้ำนมคุณภาพที่สดใหม่ทุกวัน และเป็นชีสที่ผลิตแบบโฮมเมด เหมาะสำหรับทานคู่กับเมนูโปรดของคุณ หรือใช้ในอาหารทุกสไตล์ Good Dairy Farm ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ผลิตชีส แต่เรามีความมุ่งมั่นในการสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ โดยการผลิตชีสที่มีคุณภาพดีออกสู่ท้องตลาด เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ลองสัมผัสความพิเศษด้วยตัวคุณเอง สั่งซื้อชีสของเราได้ในลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะคะ อยากกินชีส คิดถึง Good Dairy Farm